ในห้วงลึกของหัวใจที่ห่างไกลกัน เสียงหนึ่งร่ำร้องบอกว่า ฉันสบายดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว น้ำตาแห่งความคิดถึงกลับไหลรินยามที่เสียงปลายสายเอ่ยทักทาย ทุกถ้อยคำที่เธอเล่ามา ฉันรับรู้ได้ถึงความปรารถนาดีที่อยากให้ฉันไม่กังวล แต่ในใจกลับมีเรื่องราวมากมายที่อยากระบาย อยากบอกให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอมากเพียงใด แต่ก็กลัวว่าความรู้สึกเหล่านี้จะทำให้ฉันไม่สบายใจ ความเหงาเข้าปกคลุมเมื่อต้องอยู่ลำพัง ความเศร้าเกาะกินหัวใจทุกครั้งที่นึกถึงวันที่เราต้องห่างไกล ฉันอยากเอ่ยถามว่า เธอเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันหรือเปล่า อยากให้เธอได้บอกทุกความรู้สึกออกมา เพราะฉันพร้อมจะรับฟังทุกสิ่งอย่างด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความห่วงใย แล้วหลังจากนี้เราจะก้าวเดินต่อไปอย่างไรดีนะ คำถามนี้ยังก้องก้องอยู่ในใจ ไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และในทุกครั้งที่เธอถามว่า อยากให้ฉันกลับมาไหม คำตอบที่แท้จริงคือ ใช่ แต่สิ่งที่เล็ดลอดออกมากลับเป็นเพียงคำว่า ฉันโอเค ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ฉันไม่โอเคเลยสักนิด